ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนลนำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พบกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้ออ่ามื้อนี้บ่ได้ไปเที่ยวไสจ้าแล้วก็บ่ได้กินอีหยังให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะอ่าเป็นคลิปแบบว่ามารายงานโตจ้ะมาแนะนำโตเนาะจ้ะเนาะว่าเฮาสองคนนี่เป็นไผอยู่บ้านซ่องห้องหออยู่ไสเนาะจ้ะเนาะบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะอ่าแต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำได้เด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้า เอาจ้ะ เริ่มกันเลยจ้า Bitte schön นะ
Ähm, nochmal, สวัสดีครับ Hallo. ผมชื่อมิชาผมมาจาก Germany.
อ่า โอเค <laughs> อ่ายายสีเนาะจ้ะเนาะก็สิเห็นว่า อ่า คือยายสียายสียายสีดานี่เป็นไผเนาะจ้ะเนาะชื่อจริงก็คือ สุดารัตน์ค่ะชื่อสุดารัตน์เนาะจ้ะเนาะส่วนอ่าบ้านห้องห้องหอก็อยู่บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่แก้งข้อจ้าเป็นคนจังหวัดชัยภูมิเนาะจ้ะเนาะคนชัยภูมิบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อคนอีสานบ้านเฮาซอยเชียร์ในเด้อจ้าซอยเป็นกำลังใจให้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาในเด้อจ้าแล้วก็อ่าเหตุผลเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นหยังค่อยมาเฮ็ดช่อง YouTube ซึ่งช่อง YouTube ของเฮาเป็นลักษณะเป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆเนาะจ้ะเนาะคือว่าพ่อใหญ่มิชานี่เราเป็นคนอ่ามักไปเที่ยวหันเที่ยวนี่แต่สมัยเราเป็นหนุ่มเนาะจ้ะเนาะเราอยู่ผู้เดียวแต่ว่าเราสิมักไปแบบว่าไปธรรมชาติได้จ้ะไปธรรมชาติ ไปเที่ยวปราสาทไปเที่ยวโบสถ์แล้วก็ไปเที่ยวเมืองเก่าอหย่างประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะสมัยเราเป็นหนุ่มนี่เราสิมักขี่จักรยานได้จ้ะขี่จักรยานเที่ยวชมธรรมชาติไปเดินป่าเนาะจ้ะเนาะวันนี้พอมาได้อยู่นำกันกับยายสียายสีก็ได้ไปเที่ยวนำเราจ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่มิชาแล้วก็เป็นคนมักถ่ายรูปไหมจ้ะมักถ่ายรูปมักกล้องเนาะจ้ะเนาะถ่ายรูปธรรมชาติถ่ายรูปปราสาทถ่ายรูปหม่องเฮาไปเที่ยวนั่นแหละจ้ะแล้วยายสีกะเป็นคนมักเว้าจ้ะมักเว้าเว้าหันเว้านี่เป็นคนเว้าดุวันถอนไปเนาะจ้ะเนาะก็เลยฮู้พอดีกันจ้ะ เก็บกันพอดีเลยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ยายศรีก็คิดว่าอ่า การที่ว่าพ่อใหญ่ย้ายพายายศรีไปเที่ยวยายศรีได้มีโอกาสเห็นสิ่งที่สวยๆงามๆอ่า ในต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้ะเนาะอ่ายายศรีก็อยากให้พี่ให้น้อง ได้เห็นความสวยงามของ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นคือกันกับยายศรีจ้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออไปเที่ยวน้ำถ้าเกิดเฮาเฮ็ดตรงนี้ถ้าเกิดเฮาอ่า ประสบความสำเร็จเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิมีรายได้พร้อมจ้าอันนี้ก็คือว่าจุดมุ่งหมายอีกอย่างหนึ่งคือกันเนาะจ้ะเนาะ ทางบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องได้มาเที่ยวได้จ้ะ บ่ต้องได้ อ่านั่งเครื่องบินไกลๆมาบ่ต้องเสียเวลามา ยายศรีกับพ่อใหญ่มิชาสิเป็นสื่อกลางนำพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวเองจ้ะ ให้ให้แบบลักษณะว่าคล้ายๆพ่อแม่พี่น้องได้มาเที่ยวด้วยตัวเองเลยทีเดียวจ้า เอาละจ้ะเนาะจ้ะเนาะก่อนสิจากกันกา ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องซอย อ่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ยายสีดาไปถึงฝั่งฝันในเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในเด้อจ้า โอเคนะ แท็กติ
Mhm.
จ้าจังใดยายสีดาก็ฝากไว้ในเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้า เอาจ้าวิดีโอนี้กะสิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบวิดีโอของเฮา มักการท่องเที่ยวมักอยากอ่าเห็นนั่นเห็นนี่ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้าสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะเด้อยายสีดาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของยายศรีเนาะจ้ะเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยกันสุผู้สุคนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บายบาย
Bye bye. Tschüss. Auf Wiedersehen.
Tschüss. <laughs>